แนวคิดในการจัดแสดงห้องจอมทัพไทย คือเพื่อแสดงสัญลักษณ์และเทิดพระเกียรติจอมทัพไทย มีพระบรมสาทิสลักษณ์ของอดีตบูรพกษัตริย์ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาราชและทรงเป็นจอมทัพไทย อีกสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงความเป็นจอมทัพไทย ก็คือธงชัยเฉลิมพล ธงชัยเฉลิมพลคือธงประจำหน่วยทหารที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นเกียรติยศสูงสุดของทหาร ทหารทั้งปวงต้องพิทักษ์รักษาธงชัยเฉลิมพลของหน่วยตนไว้ด้วยชีวิต ธงชัยเฉลิมพลจึงเป็นเครื่องนำความองอาจกล้าหาญแห่งหมู่ทหารทั้งปวงให้เข้าต่อสู้ข้าศึกศัตรูให้ได้ชัยชนะกลับมา การปฏิบัติต่อธงชัยเฉลิมพลต้องเป็นไปตามระเบียบอย่างเข้มงวด โอกาสที่จะเชิญธงชัยเฉลิมพลออกประจำที่ต้องเป็นพิธีการที่มีความสำคัญเกี่ยวกับเกียรติยศและเชิดหน้าชูตาเท่านั้นเช่นพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนของทหารและการไปราชการสงครามเป็นต้น ธงชัยเฉลิมพลประจำกองทัพผืนแรกของกองทัพบกมีชื่อว่าธงจุฑาทุตธิปไตย สร้างในต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เพื่อพระราชทานให้แก่กองทัพของจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เสมือนสิ่งแทนพระองค์ว่าพระองค์ได้เสด็จไปร่วมรบในสงครามปราบฮ่อที่เข้ามาก่อการจลาจลในแคว้นหัวพันห้าทั้งหกและแคว้นสิบสองจุไทยด้วย ธงผืนนี้มีขนาดใหญ่กว่าธงชัยเฉลิมพลในปัจจุบัน ลักษณะของธงจุฑาทุตธิปไตยตรงกลางเป็นตราแผ่นดินในรัชสมัยรัชกาลที่ห้า ตราโล่สามช่องแสดงถึงอาณาเขตที่สยามปกครองอยู่ ช้างสามเศียรตรงกลางแทนดินแดนของสยามเหนือกลางและใต้รูปช้างยืนแท่นซ้ายมือด้านล่างเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาดลาวรูปกริชตรงและกริชคดไขว้กันทางขวามือด้านล่างหมายถึงประเทศลาดมาลายูทางด้านบนเป็นตราจักรีศูนย์อันเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรีเหนือขึ้นไปอีกเป็นตราพระมหาพิชัยมงกุฎขนาบด้วยฉัตรเจ็ดชั้น มีสัตว์สองชนิดได้แก่คชสีห์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทหารและราชสีห์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลเรือนชูประคองฉัตรทั้งสองถวายเป็นราชสักการะแสดงให้เห็นว่าทั้งทหารและพลเรือนต่างคอยเกื้อกูลกันเพื่อรักษาราชบัลลังก์ นอกจากนั้นยังมีพระแสงขรรค์ชัยศรีธารพระกรพัดวาลวิชนีฉลองพระบาทเชิงงอนอันเป็นเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ขนาบอยู่ใต้ตราทั้งสองทางด้านล่างผูกคาถาภาษาบาลีพร้อมด้วยตราเครื่องราชปฐมจุลจอมเกล้า ยอดคันธงชัยเฉลิมพลทุกยอดจะต้องมีสิ่งสำคัญสองสิ่งประดิษฐานอยู่คือพระยอดธงและเส้นพระเจ้าของพระเจ้าแผ่นดิน รวมความแล้วหมายถึงว่าธงชัยเฉลิมพลคือสัญลักษณ์ของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เสาของธงชัยเฉลิมพลมีขนาดใหญ่ตามขนาดของผืนธงรอยตะปุ่มตะป่ำบนคันธงเกิดจากการที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงตรึงหมุดเพื่อยึดผืนธงเข้ากับคันธงด้วยการใช้ประแดะหรือค้อน ธงอีกผืนหนึ่งที่มีความสำคัญชื่อว่าธงมหาภัยชยนทวัฒน์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เพื่อพระราชทานให้เป็นธงชัยเฉลิมพลประจำกองทัพคู่กับธงจุฑาทุติปไตยโดยมีขนาดใหญ่เท่ากัน ผืนธงมหาภัยชยนทวัฒน์มีตราพระราชลัญจกรพระวชิระรูปวชิราวุธเปล่งรัศมีเป็นสายฟ้าประดิษฐานบนพานแว่นฟ้ามีฉัตรกลีบบัวขนาบสองข้างสัญลักษณ์สายฟ้าคือความหมายของพระบรมนามาภิไธยวชิราวุธ ล่าสุดทางสำนักพระราชวังได้นำธงผืนนี้ไปประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่สิบโดยนำไปผูกในพระแท่นมณฑลพิธีณพระที่นั่งไพศาลทักษิณควบคู่กับศาสตราวุธและสิ่งของอันเป็นมงคลต่างๆธงชัยเฉลิมพลอีกผืนหนึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับธงชัยเฉลิมพลและธงไตรรงค์ในปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้โปรดเกล้าพระราชทานให้กับกองทหารบกรถยนต์ที่ถูกส่งไปร่วมรบในสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตรงกลางเป็นรูปช้างเผือกยืนแท่นแถบสีแดงทั้งด้านบนและด้านล่างมีพระคาถาพาหุงซึ่งเป็นบทสรรเสริญพระพุทธคุณที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าชนะมารการนำพระคาถาพาหุงมาจารึกไว้บนผืนธงนี้เป็นการอุปมาอุปไมยว่าการที่พระองค์ทรงส่งทหารไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือการไปปราบอธรรม เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบสิ้นลงได้มีการอัญเชิญธงชัยเฉลิมพลผืนนี้ไปร่วมเดินสวนสนามผ่านประตูชัยที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสตรารูปกางเขนที่ห้อยอยู่เหนือผืนธงคือตราอิสริยาภรณ์ครัวเดอแกที่ทางรัฐบาลฝรั่งเศสได้มอบให้กับกองทหารบกรถยนต์ไทยเพื่อเป็นเกียรติยศที่ได้ปฏิบัติภารกิจในย่านกระสุนตกในสมรภูมิรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่แปดจนถึงปัจจุบัน ได้มีการเปลี่ยนมาใช้รูปช้างเผือกและตราอุณาโลมบนธงชัยเฉลิมพลแทนการใช้ตราแผ่นดินตราอุณาโลมเป็นสัญลักษณ์ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งทรงบัญญัติไว้ให้เป็นตราประจำกองทัพบกในปัจจุบันธงชัยเฉลิมพลจะเป็นรูปตราอุณาโลมทั้งหมด